สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุขคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีคือเก่าพี่น้อง อี พี สองพี่น้องอันนี้ เดี๋ยวบ่าวสีสีถ่ายบรรยากาศตอนจุดบั้งไฟพี่น้องว่าบั้งไฟสีได้หรือว่าสีน้อยพี่น้อง แต่ละคนก็ถือแต่บั้งไฟพี่น้องเอ้ย ยังทันได้เมื่อกับข้ามเตอร์แต่พี่น้องนี่กะ ยังบ่ได้เมื่อ มาสองคนพี่น้องมากับแม่นี่เนาะ ยูทูบเบอร์หลายคนก็มาในงานบุญกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนจุดบั้งไฟพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะ จะได้การติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องตอนจุดบั้งไฟนะพี่น้องเนาะโอเค นี่ก็สิเป็นตอนคัดบั้งไฟพี่น้อง แยงไฟคัดให้หูมัน โล่งๆอะไรประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดเรื่องการเฮ็ดบั้งไฟเนาะ นี่ สิประมาณนี้พี่น้องคนก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย บั้งไฟก็หลายอยู่พี่น้องบั้งไฟก็ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง เฮ้มาฝอกบั้งไฟ ม่วนคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบาเสียงพี่น้อง เบาเสียงเป็นอาวของเนี่ยกับบ่าวบุญเนี่ย ป้าคุณยายเพิ่นพี่น้อง ตั้งแต่เว้นนี่พุ่นละ นี่ก็เบาเสียงเป็นอาวแท้พี่น้องเป็นเป็นสายบุญพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์กันละ คนได้พี่น้องมื้อนี้ถ้าไปติดตามตอนจุดบั้งไฟได้พี่น้องวันนี้เนาะโอเค เอ้ยวันนี้เอาเอามีการ เกิดปั้มลงขี้ตมพี่น้องเอ้ยวันนี้เอาโอ้คักปะยังวันนี้ เอาคัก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  เอาเอา มาเดิมไหมนี่ โอ้ยเอาเอาเอาเต็มที่วันนี้เอาโอ้คักปะยัง มันแน่นอนเอาได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ เบิดอันนี้เนี่ยมาดินขี้ตมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไฟบ่ขึ้นกันมันตกขี้ตม ถึงสิแต่งตัวรอมาสำไรกะคาดว่าบ่ขึ้นมันตกขี้ตม แล้วเบิ่งเขาเจ้าเพิ่นจุดบั้งไฟกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าถ้าติดตามครับโซ่เมืองพี่น้องเป็นจังไดกันเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวซีเลยพี่น้องเอ้ยที่มา อ่า ครั้งแรกในปีเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรกของปีนี้พี่น้อง ที่มาเบิ่งเขาเจ้าเพิ่นจุดบั้งไฟ ปีสองพันสิบสอง อยู่ที่บ้านนาเตยพี่น้อง เมืองอุทุมพรแขวงสะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต จังใดก็ท้ารุ่นเบิ่งพี่น้องว่ามันจะขึ้นว่าพี่น้องเอ้ย ดุนดุนดุนไฟบ่ขึ้นมันตกขี้ตม กำลังสิจุดลงไฟพี่น้องเอ้ยบัดนี้อาจังไรบัดนี้
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจวดจวด
ปาดแนวเขาบ่ทันน่ะนี่
มาปุ๊บไปปั๊บพี่น้องเลย
โหเกินพี่น้องเลย โอ้ ไวขนาดพี่น้องทันใจ ทันใจเปิดพี่น้องเอ้ยนั่นบ้างแรก เอาแบบ
เปิดฉากเลย
ดิดมีกพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วนม่วนพี่น้อง โอ้บังไฟแตะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ ควันกุ้ม โอ้มันทอออกมาไกลพี่น้อง อันตรายได้แบบนี้ บังไฟใกล้ เฮ้ย บังไฟแตกอยู่ใกล้อันตรายได้แบบเล็กน้อย ผมมีดอกเด็กน้อยนี่ <coughs> ปาดอันตรายพี่น้องไอ้แบบนี้บ่กล้าอยู่ใกล้เลยบังไฟแตกแบบนี้ พี่น้องมาลุ้นกันพี่น้องบังไฟนี่อยู่ในห่าง อ๋อ ปาด นับมาความประทันพี่น้องเอ้ย เขาเดียวพี่น้องจั่วถึงเขาเดียว บ่แตกพี่น้องบ้างเนี่ยโอ้เมื่อกี้นี่ สอดแตกพี่น้องเมื่อกี้นี่บ้างเมื่อกี้เนาะ มีบ้างแตกบ่แตกพี่น้องบังไฟก็อันตรายพี่น้องบ่ บ่ควรอยู่ใกล้เนาะ เด็กๆน้อยๆพี่น้องคนได้หลายพี่น้อง โอ้ คนได้หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายพี่น้อง คนได้หลายพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องถ้าติดตามส้มบังต่อไปอีกพี่น้อง อ้าตัว <laughs> เจ้าเพชรยังมาเนี่ย
อันเราไป้แมบเนาะ
อุ ย
ไปแมบขี้ต้มแล้วพี่น้องเลย
แต่กระบาบดิ
แน่นอน บอเสียถอดเสื้อให้เราใส่ มีการแบบโยนในขี้ต้ม
อันนี้คือตรงไหมพี่น้องโผล่หัวไปเด้มันนี่อาจจะเต็มเต็มเนื้อ <laughs> ขอแต่ละคนแบบขั้นว่าดินขี้ตมแม่นบ่ได้แม่น <laughs> ขั้นว่าได้ดินขี้ตมแม่นบ่ได้ดินบุญบั้งไฟพี่น้องโอ้ยอันตรายได้แบบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเลย อันตราย <laughs> ปาด ขี้ตมเปื้อนเบิด
ถือสายสโลมกูจะถือสายจะ
ขั้น ขั้นซักเครื่องเลยมื้อนี้
เสือตัวงามเลยครับ เสือตัวนี้
ไอ้บัดนี้
ก่อนจะไปเบิ่งเมืองไผ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สูงนะ
เอาแบบเบิ่มเลย เรียบร้อยเป็นทั้งไหนต่อมัน ป้าทรมานเกินพี่น้องเอ้ย
ซอยเนี่ย
โอ้ยอยากเป็นผู้หามซอยได้ป่ะนี่เอาจัดเต็มป่ะนี่เอาย่อขึ้นสูงในตัวนี่ โอ้ย เอา ทางไหนป่ะนี่ เบิ่ม โอ้ยงะขาหักไปยังมันนี่เรียบร้อยโอ้ ปาดกักไปยังมันเอ้าจะเต็มเอา ปา อันตรายอันตราย ออกอยู่ห่างแบบนี้โอ้ยไม่ไหวแบบนี้ โอ้ ข้างนั้นก็มีอีกนี่โอ้ย มัวครับพี่น้องเอ้ยดินขี้ตมปันนิดหน่อย อ๋อตัว โอ้ยข้านซักเสื้อดิ ปาดดินขี้ตมพักไปยังแบบนี้ ม่วนนะพี่น้องไอ้บ้านเพิ่นนี่มีขี้ตอกขี้ตมให้ดิน ม่วนม่วนม่วนพี่น้อง บังต่อไปอีกพี่น้องอันนี้ มา อ่ารุ่นบังพี่น้อง หนึ่ง สอง เอาเลย ผู้รุ่นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยคือนั้นจูดแท้เนี่ย หนึ่ง กูอยากห่างพี่น้องอย่ามันเตะ อันตรายพี่น้องบังไฟ ชวด โอ้ย เอาแบบบ่ถ่าเลยเนาะนี่ เอาแบบทันใจเลยเนี่ยโอ้ตัว ถ่ายบ่ทันซ้ำ เอาแบบตั้งรักบ่ทันเลยนี่กวาดมาเดียวโอ้ตัว หาพี่น้องมารุ่นบ้างต่อไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ เป็นจังไดกันค่ะเบิ่งถ่าส้มนำกันพี่น้อง จังไดกันมารุ่น สิแตกหรือว่าสิขึ้น หารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้อง โอ้ย แต่ละบ้างพี่น้องทายเกือบบ่ทันแต่ละบ้างนะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้องอ๋อ นานจูดแท้เหรอวะ <laughs> อ่ะ อ่ะจังไดก็ทาเบิ่งพี่น้องแตกหรือบ่แตกขึ้นนะบ่ขึ้น อ่ะคือมาหล่นแท้บัดนี้ฮะ อ่ะหล่นพี่น้องไหม เอ็ด เรียบร้อยพี่น้อง ปาดเรียบร้อยรอดรอดรอด บังต่อไปพี่น้องมันในรุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งโอ้ขึ้นเรียบร้อย ขึ้นเรียบร้อย เออ ในการเกิดเทียงกันลงกี่ตมแบบนี้ เรียบร้อย <laughs> เปียกแบบนี้บอกแล้วว่าจะเทียงกัน <laughs> อ่ะพี่น้องกำลังสีนำบั้งไฟลงมาจูดพี่น้องแต่บั้งกับโบใหญ่พี่น้องบั้งไฟ กะพอดีซ้ำแขนพี่น้องซ้ำ มีแข้ง รุ่นบั้งต่อไปพี่น้อง บั้งเราสิขึ้นหรือบ่ขึ้นมา พอเรียบร้อยบางนี่ก็ ขึ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ขึ้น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  สุดยอด อ่ะรุ่นบางๆต่อไปพี่น้องนี่สอง สองบังอันนี้อ่ะรุ่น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  บางนี่เป็นแนวไหนต่อพี่น้องรุ่นเบิ่งน้ำกันต่อ กำลังบังต่อไปอีกพี่น้องรุ่นเบิ่งบ่บ่ว่าบังนี่สิขึ้นหรือว่าบ่ขึ้นเนาะรุ่นเบิ่งพี่น้อง นี่ รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ย
บางนี่นี่แม่นมาจากเซโนพี่น้องเลยเนาะ
กำลังมัดหางพี่น้อง สดที่เก่าบางนี่กะมาแต่เซโนพี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตบ้างนี่เนาะ มองไพ่สองบ้างพี่น้องเอ้ย น้องมา นับไปเด้อนับไปเด้อ
ย่ำเตะไหมครับ
อ๋อระวังย่านเตะแล้วอยู่ใกล้นี่ สองสาม เฮ็ด มิดซอยม้อย มิดซอยม้อย โอ้ย อุตส่าห์รุ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องมา เปลี่ยนใหม่ หนึ่ง ชวด ชวด โอ้ย เป็นหมอไฟปะเนี่ย เฮ็ด แนวไหนนี่เฮ้ย หามลงขี้ต้มหามลงขี้ต้ม <laughs> หามลงขี้ต้ม <laughs> โอ้ย ผู้รุ่นกระทะรุ่นเบิ่ง ต่อไปอีกพี่น้องมันนี่ มองไพ่น้อยแต่สี่ปีพี่น้อง น้อยซื้อ แต่สี่ปี มองไฟติดโควิด บ่ได้จูดสี่ปีเลยพี่น้องเพิ่นเลยเอามาจูดพี่นี่ มันเลยสีนานๆเข้าได้พี่น้องเอ้ย อดใจอดรอเบิ่ง ผู้บางนั่นก็ขึ้นตั้งไว้ห่างอีกล่ะ คานอดใจท่า อ่ะโควิดนี่สิขึ้นว่าโควิดนี่ โควิดนี่ลีลาเลยโควิดนี่ สิเศร้าก็บ่เศร้าสิขึ้นก็บ่ขึ้น <laughs> อ่าบ้างตัวน้อยๆตัวโควิดสี่ปีเนี่ยยังบ่จูดจักเทื่อเอาบ้างตัวที่ยังบ่บ่ได้เคยติดโควิดนี่ สิจูดเบิ่ง ขึ้นก้อนมาจากแบบนี้เฮ้ย มา หนึ่ง สองสาม โอ้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บอกแล้วตัวนี้มันมาแห้งพี่น้องตัวบ่ติดโควิดนี่
ตอนนี้พอ
อ่าต้องรุ่นบ้างต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่ะบังสี่ปีพี่น้อง บังไพ่สี่ปีมันคืออืดเทนอบังสี่ปีนี่ สี่ปีพี่น้องมันก็สิอืดๆนะจังหน่อย
ไปสิ
ของไฟสี่ปีอืดๆนะจังหน่อยเอ้ย ผู้ทางนั้นก็โยกโยกโยกอยู่พี่น้องก็อยู่เทิงผู้ ปาดโตผู้ปาดใส่สเต็ปแอวกัน ก่อนพี่น้องสำหรับสีก็เก็บภาพบรรยากาศไปซะนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีและพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสีก็มาในงานบุญพี่น้องถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย
ตูด
ก็ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนพี่น้อง สิได้กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยบัดนี้